ครับผม ฉาบแล้วครับ ขั้นตอนฉาบแล้วพี่น้อง นี่คือขึ้นหน้าแรกก่อนนะครับเนาะ ที่ผมว่าจะเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องนะ ครับขึ้นคนเดียวเนาะ พยายามเอามาไว้ไกลๆคืออะไรครับนี่ <laughs> หันซ้ายหันขวาแบบนี้นะครับ เด็กเสิร์ฟบ่มีนะครับ เด็กเสิร์ฟบ่ว่าง เฮ็ดเองชงเองเลยพี่น้องเอ้ย ทำเองชงเองครับ หน้าแรกมันได้ก็นะครับ แต่งหน้าสอง แล้วนี่ปูนซ่าตายแต่ผม ครับ นี่ที่เป็นปูนสำเร็จนะครับ นี่ก็โอเคครับ ปูนสำเร็จนะครับ เหนียวครับ เหนียวเหนียว เหนียวตุ้ยตุ้ยเลย เก็บเอาหมดนะพี่น้อง เนี่ยไร ฉาบไปหนึ่งแผงแล้วครับผม กรีดร่องกันครับ เลขสองนะครับนะ เลขสองกรีดร่องกันนะครับ สวยงามครับ กรีดร่องสักที เลขสองผมมาตรฐานนะ น้ำให้มือนะพี่น้องเนาะ
บ่ใส่น้ำมันให้มันเมิน
จะได้เลื่อมนะครับ
บ่ใส่น้ำมันให้มันเมิน
โอ้ เป็นน้ำมันให้มือดีๆใช่ป่ะ ง่ายนะ
เอาจารย์ ถึงไหนแล้ว อาจารย์โกย
กรีดร่องป้าด งามนะครับ ร่องเพื่อความสวยงาม ไม่กวาดฉันไปไหน ไม่กวาดมา ไม่กวาดกวาดนะพี่น้องนะ สวยงาม โอเคครับ ที่เราตัวนี้แล้วก็จะมากรีด หน้ากว้างนะครับพี่น้อง ครับผม เดินทางมาได้แผงที่ห้าแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ครับแผงที่สี่ครับโทษทีครับ แผงที่สี่พี่น้อง นี่กำลังขึ้นหน้าแรกนะครับเนาะ สมปูน ก็เหลือซ้ำนี้นะว่าจะเอาซ้ำนี้ก่อนครับมื้อนี้ เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเมื่อย นี่ขึ้นไปหน้าแรกแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเหลือ หน้าสองนะครับ นี่ครับเมื่อเช้านี่ก็สาบได้เมื่อเช้านะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว คิวเอสข้านเรียบร้อยนะครับเนาะ ไปสองแผงสามแผงครับแผงที่สี่กำลัง อ่า ขึ้นหน้าแรกนะครับเนาะ เมื่อเช้านี้ครับแผงน้อยๆครับไม่เป็นแผงใหญ่นะพี่น้องเนาะ สะท้อนแสงนะครับ นะครับ ครับเสาจับยังเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ จับเสาผมครับ เนียนจิกเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่ซ้อนนะครับมันใหญ่ครับ ผมมาปล่องใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะหลอกเสาเนาะเวลาเก็บสีเก็บอย่างมันง่ายนะครับ กันสีนะครับ เหลือแผงหลังครับแผงแผงหลังนี่มันใหญ่ครับน่าจะเป็นบืนเสาครับผม แต่มันคำก่อนนะครับ แผงขางครับทั้งหลังนะครับเนาะ แผงใหญ่นะครับ บืนเสาได้ฉาบแท้แน่นอนนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วมือมือฮื้อกับสิเลนทั้งในเนาะครับเนาะ รอบแรกกับ ได้ปาดสามเหลี่ยมไปรอบหนึงก่อนเนาะพี่น้อง ปาดบางมาพอรอบมันมันมาเนี่ยก็จะขึ้นรอบสองเนาะครับ รอบแรกเกือบได้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้น ทีเดียวเลยครับ นี่ก็สูงเนาะครับแผงสูงกว่าหมู่ พี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ